ที่แถลงข่าววันนี้ก็คือจะจัดงานแข่งเรือแล้วก็ ลอยกระทงวันที่เจ็ดที่แปด พฤศจิกายนนะครับวันที่เจ็ดเราจะแข่งเรือวันที่แปดจะลอยกระทง นะครับสาเหตุที่ผม จัดสิ่งนี้ขึ้นมา เมื่อสมัยก่อนผมเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กก็มี มี เขาเรียกว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับมันมีตะเคียนอยู่สามต้น นะครับก็คนโบราณก็ตัดต้นตะเคียนแล้วมาขุดทำเรือเป็นเรือแข่ง ก็อยู่วัดผาเลือดนะครับหนึ่งหนึ่งลำ แล้ววัดหลวงพ่อไซอีกหนึ่งลำ แล้วก็มาอยู่วัดที่หาดงิ้วหนึ่งลำ เมื่อวานผมไปตามรอย เรือตะเคียน ไปที่ผาเลือดเขาก็เล่าบอกว่าแต่ก่อนมันมี ปัจจุบันนี้ไม่รู้หายไปไหนละมันจะผุพังหรือว่ามันจะสูญหายไปยังไงผมก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆก็คือเหลืออยู่สองลำ นะครับคือวัดหลวงพ่อไซกับวัด หาดงิ้ว แล้วก็เรือพวกนี้จะแข่งสมัยก่อนผมเป็นเด็กตอนนั้นก็อายุสักสามสี่ขวบจะแข่งกันมาทุกปีทุกปีทุกปี อยู่มาปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับปีนั้นแข่งแทบจะพูดได้ว่าแข่งเป็นปีสุดท้าย พอแข่งเสร็จปีนั้นก็จัดแข่งเรือแข่งเสร็จก็ พอถึงแข่งเสร็จเรือล่ม แล้วปีนั้นหลวงพ่อไซซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดัง ของตำบลหาดงิ้วก็มรณภาพ หลังจากนั้นก็ไม่ได้แข่งกันอีกเลย มันก็ฝังใจผมมาเพราะผมผมก็อายุขนาดนี้แล้วผมจะแปดผมจะเจ็ดสิบแล้วครับ ก็ฝังใจว่าตรงเนี้ยเราสมควรที่จะฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีตรงนี้มา จุดมุ่งหวังสมัยก่อนมีคุณปู่คุณย่าก็เล่าให้ฟังว่าการแข่งเรือนี่มันดีนะหลานนะ เวลาเราเสร็จจาก ถ้าจากไล่จากมา เราก็มาแข่งกันเพื่อสมัครสมานสามัคคีของชนสองฝั่ง สมัยก่อนเมื่อเจ็ดสิบแปดสิบที่แล้ว แปดสิบปีที่แล้ว จะไม่มีถนนอยู่แบบนี้ จะใช้ สัญจรโดยใช้ทางน้ำใช้เรือ นะครับอันนี้คือการแข่งเรือ นะฮะ
แล้วกิจกรรมในวันแข่งเรือของเราเนี่ยเราจะมีอะไรยังไงบ้างอะคะ
ในการแข่งเรือผมคิดว่าที่ผมแถลงข่าวก่อนเนี่ย ผมจะออกข่าวไปแล้วก็ไปเชิญ ไปเชิญที่ เรือต่างๆ ที่อยู่ต่างจังหวัดซึ่งดีผมคิดว่าพวกนี้ครับการแข่งเรือมันจิตวิญญาณของจิตวิญญาณของนักแข่งจิตวิญญาณของเรือ ถ้าเราประกาศก่อนเขาอาจจะเข้ามาผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่จะนำเรือมาแข่งมันเป็นผมจะเป็นสนามแข่งให้นะครับอาจถ้าอาจเดินทางมาจากพิจิตรมาจากลุ่มน้ำตาปีมาจากนครสวรรค์ ผมก็จะ มี งบเดินทางให้เล็กๆน้อยๆเป็นสินน้ำใจ นะครับ แล้วก็มาที่นี่ผมก็จะบริการเรื่องอาหารการกินเรื่องที่พัก อันนั้นก็คือ ตามวิสัยของเจ้าภาพที่ดี นะครับ อันนี้คือผมมีความตั้งใจอย่างนั้น นะครับ แล้วก็ที่หลังจากวันนั้นก็คือจะมีการ รุ่งขึ้นอีกวันวันที่แปดก็จะมีเผาเทียนเล่นไฟ นะการลอยกระทง ผมคิดว่าก็เป็นงานใหญ่